สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ประจำวันที่ 16-31 สิงหาคมนะคะ เรื่องราวที่เปิดขึ้นเป็นเรื่องราวโดยกว้างค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเปิดออกมาแล้วเป็นเรื่องที่ดีก็อยากให้ทุกคนรับมันเอาไว้ แต่ถ้าเป็นเรื่องไม่ดีก็อยากให้ทุกคนปล่อยวางมันไปนะคะ อย่าเพิ่งเอาเรื่องราวที่เปิดขึ้นมาในไพ่เนี่ยไปตัดสินเรื่องราวสำคัญสำคัญในชีวิตใดๆนะคะ ส่วนใครนั้นโอ้ขอขยับเก้าอี้แป๊บนึงใครนั้นอยากดูดวงส่วนตัวสามารถทักมาได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้ถ้าคลิปเอียงไปมีเสียงลบนิดหน่อยก็อย่าว่ากันนะคะ ตุ๊กพยายามปรับโซน ที่อยู่ หรืออะไรให้มันแบบเสียงตุ๊กชัดมากที่สุดแล้วนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณคนที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe แล้วก็กด Super Thanks ให้กันด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่ทำให้ช่องนี้ยังสามารถเดินต่อไปได้นะ โอเค อย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันสำหรับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมภ์ค่ะ ตุ๊กขอดู ไพ่ True Love Oracle ของคุณหน่อย ไพ่ Self Respect ค่ะ การเคารพตัวเองนะคะ การแบบเขาเรียกว่าอะไรอะความเข้าใจในตัวเองนะคะสำหรับชาว ธาตุลม รู้สึกพลังงานแบบ เมื่อกี้ ตุ๊กอัดไป 4 คลิป 5 คลิป แต่ว่าตุ๊กอัดแบบธาตุไป ตุ๊กก็มีความรู้สึกว่าเหมือนพลังงานของเจ้าแต่ละธาตุก็เป็นเรื่องของการแบบอารมณ์ประมาณนี้เหมือนกันนะ นี่เกิดขึ้นกับชาวธาตุลมอีกแล้ว บางทีแบบ2อาทิตย์หลังมันอาจจะเป็นแบบ issue สั้นๆนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย บางทีแบบหลายๆคนอาจจะอยู่ในช่วงของการแบบเขาเรียกว่าระยะฟักตัว ระยะแบบหยุดนิ่งก็เป็นไปได้นะคะ แต่ไพ่มันขึ้น self respect มันอาจจะมี issue อะไรบางอย่าง เหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณแบบ อยากที่จะเคารพตัวเองหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน ไพ่ The Chariot ค่ะ จะได้เดินทางไปไหนหรือเปล่าสำหรับใครบางคน หรือบางคนกำลังจะก้าวผ่านในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่เราตัดสินใจไม่ได้ โอเค ไพ่ The Empress ค่ะ โอเค หลายๆคนนะคะ อันนี้ตุ๊กพูดก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดไพ่รวมๆ คือมันมีตุ๊กคิดว่าวันนี้ ของชาวธาตุลมเองอะความรู้สึกมันน่าจะมีหลายอย่าง หรืออาจจะมีสถานการณ์หลายอย่างนะ บางคนอาจจะบอกว่า เอ้า มันจะมีสถานการณ์หลายอย่างได้ไงอะไรเงี้ย เปิดไพ่มามันก็ต้องเป็นแบบอย่างใดอย่างหนึ่งสิ แต่ ความรู้สึกของตุ๊กนะ ตุ๊กแค่มีความรู้สึกว่าสำหรับบางคนเลยนะ คุณอาจจะก้าวผ่าน ความรู้สึกอะไรบางอย่าง บางคนถ้าสมมติคุณคบกันแล้วมันมีปัญหากันแล้วอะไรๆก็ตาม แล้วอยู่ในเรื่องของการแบบ อย่างที่ตุ๊กบอกระยะฟักไข่อะ แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะไปต่อหรือพอดีอะ บางคนเลือกที่จะหยุดและอยู่กับตัวเองนะ เพราะไพ่เนี่ยมันขึ้น The Empress มาด้วย มันหมายถึงบางทีเราอาจจะ เอาตัวเราเองเป็นหลักอะ บางคนอาจจะเรื่องของการหยุดความสัมพันธ์หรือยุติความสัมพันธ์แล้วอยู่กับตัวเราเองก็เป็นไปได้ แต่สำหรับบางคนเลยอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรืออะไรใดๆ ก็มีบ้างที่บางคนอาจจะยุติการพูดคุย แต่สำหรับบางคน ถ้ามันไม่ได้ยุตินั่นหมายถึงมันก้าวเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นไปเลย แต่ใดๆแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่ม แต่ส่วนหนึ่งในความสัมพันธ์ครั้งในการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ว่าจะอะไรก็ตามคุณจะยึดตัวคุณเองเป็นหลักในการตัดสินใจ แล้วมันจะเป็นการตัดสินใจที่ดีมากสำหรับชาวธาตุลมเลย คือคุณรู้เลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะเราควรเลือกแบบนี้เพื่อตัวเรามาตั้งนานแล้ว บางคนคุณอาจจะยังไม่เข้าใจว่าการรักตัวเองเป็นยังไง การเคารพตัวเองเป็นยังไง ในวันนี้มันจะเป็นแบบ2อาทิตย์นี้จะเป็น2อาทิตย์ที่ทำให้คุณได้รู้ว่านี่คือสิ่งที่เรียกว่าการเคารพตัวเองนะคะ โอเค เนี่ยตุ๊กมีความรู้สึกว่าชาวธาตุลมจะ move on จริงๆนะ ความรู้สึกแบบนั้นว่าชาวธาตุลมจะ move on จากความสัมพันธ์ แล้วก็จะเซตขอบเขตของตัวเองว่าเท่านั้นเท่านี้ แบบอารมณ์แบบถ้าเลิกกันไปหรือเลิกคุยไป ฉันเป็นเพื่อนกับเธอได้นะ แต่ฉันเป็นเพื่อนจริงๆ แต่ อาจจะไม่ใช่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นเธออย่ามาคาดหวังอะไรว่าฉันจะต้องจบมันไปแล้วฉันจะต้องดีกับเธออะ หรือฉันจะต้องใส่ใจเธอ เธออย่ามาคาดหวังอะไรตรงนี้กับฉันใดๆทั้งสิ้น ชาวธาตุลมจะค่อนข้างยึดกับความรู้สึกของตัวเองได้เลยนะคะ ซึ่งตุ๊กมองว่ามันดี แต่อีกฝ่ายหนึ่งมีพลังงานอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะขึ้นมา แต่ว่าเล็กน้อยมากๆ ซึ่งมันก็เป็นพลังงานของคนที่แบบว่าคิดว่าเฮ้ย ตอนนี้คุณแข็งกับเขาขนาดนี้ เดี๋ยวสักพักคุณก็อ่อน เพราะคุณยอมเขามาตลอด แต่ว่ารอบนี้เขาจะได้รับรู้ รสชาติของความแข็งแกร่งของชาวธาตุลม โอเค ไพ่ขึ้น Page of Cups ค่ะ นิดนึงนะ ตุ๊กมีความรู้สึกว่าสำหรับชาวธาตุลมเองอะตัวคุณเองอะคือคุณจะแยกความรักกับความถูกต้องได้แล้วคุณจะเลือกแบบความอยู่ความเป็นจริงได้ละคืออาจจะแยกความรู้สึกตุ๊กคิดว่าเป็นความรู้สึกกับความถูกต้องมากกว่าคือในความรู้สึกของตัวชาวธาตุลมเองอะคุณก็ยังชอบยังรักคนคนนี้อยู่หรือยังต้องการคนคนนี้อยู่เขายังมีอิทธิพลกับชีวิตของคุณอยู่กับความรู้สึกของคุณอยู่แต่คุณจะเลือกความถูกต้องมากกว่าว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำอะไรให้แบบ คุณรู้สึกอะคือเรื่องของความรู้สึกมันเป็นความรู้สึกของคุณคนเดียวที่คุณรู้สึกไปเองโดยที่ไม่รู้ว่ามันจริงหรือมันไม่จริงเพราะฉะนั้นน่ะหลังจากนี้คุณจะเลือกที่ว่า คุณจะรู้สึกกับอะไรก็ตามที่เขาทำให้คุณรู้สึกเท่านั้นคุณจะไม่คิดไปเองอะถ้าพูดง่ายๆคือคุณจะไม่คิดไปเองนะคะคุณ2อาทิตย์นี้มันจะเป็นอะไรที่คุณจะค่อนข้าง ปรับ mindset ตัวเองใหม่ ได้ดีทีเดียวอยู่กับตัวเองได้ดีนะคะส่วนตัวเขาเองอะก็จะได้ริมรสของความแบบ ในวันที่คุณแบบไม่ได้ต้องยอมเขาตลอดเวลาหรือต้องให้เขาตลอดเวลาแต่ว่าคนที่คุณดิวอยู่เขาค่อนข้างเป็นคนที่ดื้อนะเพราะฉะนั้นตัวเขาเองอ่ะคุณก็ต้องเข้าใจว่าเขาก็อาจจะเป็นคนที่บางครั้งก็ดูเหมือนคนโนสนโนแคร์โลกเหมือนกันอะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แบบว่า วันนี้พูดดีกับคุณวันต่อมาเขาก็อาจจะเฉยๆกับคุณแต่ไม่ถึงขนาดพูดแย่อะไรแต่ว่าตุ๊กคิดว่าหลายๆอย่างที่คุณทำในช่วง2สัปดาห์นี้มันอาจจะทำให้เขารู้สึกอะไรบางอย่างก็ได้นะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่ดีหรือใจร้ายกับคุณทั้งๆที่คุณดีกับเขามากขนาดไหนนะคะ โอเคตุ๊กขอดู action ของคุณหน่อยตุ๊กขอดูตัวคุณหน่อยค่ะ ไพ่9ไม้เท้า ไพ่ Judgment 10ไม้เท้า คุณปลดปล่อยตัวเองได้ดีค่ะแล้วตุ๊กแค่มีความรู้สึกว่าตัวคุณเองเดี๋ยวขอดูไพ่อีกใบ ตัวคุณเองจะเป็นอะไรที่มัน แต่ก่อนอาจจะวิ่งไล่เยอะแต่ตอนนี้คุณจะไม่วิ่งไล่สักเท่าไหร่แต่มันก็มีบ้างนะมันไม่ได้มาถึงขนาดว่าคุณหักดิบตัดลบบล็อกหรืออะไรใดๆแต่คุณก็แบบน้อยลงอะตุ๊กคิดว่าคุณน้อยลงอย่างที่ตุ๊กบอกนะคะว่าคุณจะ มี feeling เฉพาะกับตอนที่เขาทำอะไรให้คุณรู้สึกมี feeling เท่านั้น มันก็อารมณ์เหมือนคุณก็พยายามกดความรู้สึกของตัวคุณเองนะคะแต่ตุ๊กคิดว่าชาวธาตุลมคุณกำลังอยู่ใน ขั้นตอนของการฝึกฝนตัวเองอะค่ะคุณจะฝึกฝนตัวเองให้เป็นคนที่แบบว่าเราจะต้องคิดให้มากกว่านี้ในความสัมพันธ์เราจะ ไม่ใช้อารมณ์หรือความรู้สึกของเรานั้นนำทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนตัวเขาล่ะ ไพ่เขาเป็น3ไม้เท้าอะค่ะจริงๆมันเป็น5เหรียญมันก็เป็นพวกรอดูท่าทีอะนะแต่พอคุณทำอะไรน้อยลงไปอะตุ๊กคิดว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกโอเคกับสถานการณ์หรอกมันก็เหมือนแบบ คุณต้องเข้าใจอย่างนะบางคนเองอะไม่ได้แสดงออกอะไรเวลาเป็นฝ่ายที่รับมาตลอดแต่พอถึงวันนึงพอมันไม่ได้รับอะมันจะรู้สึกเหมือนอะไรโหวงๆแต่ว่าเขาไม่ได้รู้สึกโหวงๆนะเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าคุณมีคนที่ คุณใส่ใจอยู่ หรือคุณมีคนอื่น หรืออะไรแบบนี้เขาจะคิดไปในเชิงนี้มากกว่า มันจะมีเรื่องของการหึงหวงเกิดขึ้นนะคะ มันจะมีเรื่องของการที่แบบรู้สึกแบบ ทำไมมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของคำถามอะค่ะ คือเขาตุ๊กคิดว่าเขาจะเริ่มรู้สึกว่า เขาจะมองคุณเปลี่ยนไป เขาจะมองคุณ ผิดไปอะ เปลี่ยนไปมากกว่าไม่ใช่ผิดไปนะคะ โอเค ก็ดูก็ไม่ได้ take อะไรหรอก action อะแต่อาจจะแสดงความรู้สึกว่าฉันเสียใจนะ ที่เธอไม่ได้ใส่ใจฉันเหมือนเดิมอะไรแบบเนี้ยมากกว่านะคะ ขอดูเอาคำหน่อยไพ่เป็น10ถ้วยค่ะ เอาจริงๆเนี่ยไพ่ใบนี้มาตลอดเลย มันเหมือนกับแบบ ช็อต feel อะมาช็อต feel อะ แบบความสัมพันธ์มันดูเหมือนแบบ จะเลื่อนลอยจะอะไรก็ไม่รู้แต่ไพ่10ถ้วยมาแบบมาช็อต feel ว่าเฮ้ยมันก็มีความสุขอยู่ แต่ว่ามันเป็นความสุขแบบ นิดนึงเป็นความสุขแบบไม่ได้มากอย่างที่คุณต้องการ แล้วมันเป็นความสุขในแบบที่เขาก็จะให้ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากเรียกร้องความสนใจอย่างเงี้ยมากกว่านะคะ แล้วก็เป็นไพ่6ไม้เท้าค่ะ อย่างหนึ่งเลยนะคะสำหรับชาวธาตุลมตุ๊กคิดว่าคุณจะ รักตัวเองได้ดี คุณจะเข้าใจตัวเอง แล้วก็จะเคารพตัวเองได้ดีว่าจะต้องยังไง ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คือถ้าเสียใจก็คือเสียใจให้แม่งสุดๆไปเลย เสียใจให้มันจบๆไปเลย แล้วก็ ไม่ต้องมานึกเสียดายอะไรที่หลังแล้ว ถ้ามันจะเสียใจหรืออะไรเงี้ย แต่ตุ๊กว่าไพ่ของคุณน่ะ มันก็มีความเสียใจเกิดขึ้นจริงๆนะ แต่ตุ๊กคิดว่าคุณจะมีความรู้สึกดี แล้วก็โล่งอกมากกว่าในการตัดสินใจของคุณ เพราะฉะนั้นน่ะ หลายๆคู่ หลายๆความสัมพันธ์เป็นไปได้เลยว่า ตุ๊กคิดว่าคุณจะถอย ชาวธาตุลมคุณจะถอย หรือเดินออกมาจากความสัมพันธ์แบบสวยๆหล่อๆไปเลยนะคะ ดูไพ่ Romance Angel หน่อย ยังสำคัญที่จะเปิดอยู่ไหม โอเค Financial and Career ใบนี้ก็เป็นการบ่งบอกค่ะ ว่าเราจะมาใส่ใจตัวเราเองมากกว่าเนาะ โอเค มันไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันกลายเป็นเรื่องการ ยึดติดหรืออะไรแล้วอะแล้วไพ่ของคุณก็จะเป็นไพ่ของคนที่ตรงไปตรงมาต่อความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็จะไม่ปิดบังความรู้สึกของตัวเองแล้ว แล้วก็ คุณแค่รู้สึกว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้จริงใจกับคุณอะไรมากขนาดนั้น หรือเขาไม่ได้รู้สึกว่าจะ ไปด้วยกัน จะเดินไปด้วยกันน่ะ คุณก็ อาจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเพื่อตัวเราเองนะคะ ก็ประมาณนี้มากกว่าของชาวธาตุลมนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดี มีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักค่ะ